สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะ เมื่อวานในส่วนของ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งหก นะคะ ก็ปิด rebound กลับขึ้นมาที่ระดับ แปดร้อยแปดสิบหก จุดสี่ศูนย์ จุดนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็มีแรงซื้อคืนเข้ามาในช่วงบ่ายนะคะ ก่อนที่ตลาดจะปิดทำการ หลังจากที่มีในเรื่องของ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนของการ กระตุ้นการใช้จ่ายนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงเทศกาล สงกรานต์นะคะ สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ หนึ่งจุดห้า หมื่นบาท แล้วก็ในส่วนของการ ผลักดันในส่วนของโครงการรถไฟฟ้านะคะ ก็ ทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามานะคะ แต่ว่าในวันนี้เองเนี่ยปัจจัยที่เข้ามามีน้ำหนัก แล้วก็ยังน่าจะหนุน sentiment ในเชิงบวกได้ต่อก็คือในส่วนของ แถลงการณ์ของประธานเฟดนะคะ นางเจเน็ตเยเลนเมื่อคืนนี้เนี่ยที่ระบุถึงการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐว่าน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างระมัดระวังนะคะ เนื่องจากยังมีปัจจัยเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจของประเทศที่ทำให้อาจจะไม่ได้รีบคุมเข้มนโยบายทางการเงินนะคะ ก็ตลาดหุ้นใน ฝั่งสหรัฐยุโรปเนี่ยดีดตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงด้วยนะคะ แต่ในทางกลับกันเนี่ยตัวราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะร่วงโรยอีกครั้งหลังจากที่กลับมากังวลในเรื่องของอุปทานที่ล้นตลาดนะคะ เมื่อมีข่าวว่าซาอุดิอาระเบียแล้วก็คูเวตเนี่ยกลับมาผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ รวมทั้งสต็อกน้ำมันดิบในฝั่งสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นต่อเนื่องนะคะ ยังสร้างความผันผวนให้กับกลุ่มพลังงานนะคะ จึงมองว่าในส่วนของ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งหก นะคะ ก็ลุ้นว่าถ้ายืนเหนือระดับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ เมื่อวานยังไม่สามารถเปิด short ได้นะคะ กลับมาเปิด long เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งหก ถ้าผ่านระดับ แปดร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ เป้าหมายทำกำไร แปดเก้าเก้า แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด ต่ำกว่าจุดเข้า สี่ จุดนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวานไม่สามารถเปิด ไอ ที ดี เอ็ม หนึ่งหก ได้วันนี้แนะนำ เก็งกำไรใน เอ วี เอ็ม หนึ่งหก นะคะ สัญญาณทางเทคนิคเรียกว่ามีการเปิดแก็ปแล้วก็ยืนในแดนบวกได้นะคะ เอ็ม เอ ซี ดี Modify Stochastic เลี้ยงตัวเหนือเส้น Signal Line นะคะ มีน้ำหนักในทางฟื้นตัว ปัจจัยด้านพื้นฐานเนี่ยมองว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะสำหรับ เอ วี เนื่องจากเป็นช่วง High Season นะคะ แล้วก็ถ้ามองเรื่องของความผันผวนของราคาน้ำมันเองเนี่ยไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจมากนัก เนื่องจากมีการล็อกราคาน้ำมันไว้ที่ระดับต่ำนะคะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากการที่คู่แข่งเกิดปัญหาการขาดแคลนนักบินนะคะ มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวจากภาครัฐก็น่าจะเป็นประโยชน์ในทางอ้อมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามองในส่วนของการเปิดเส้นทางบินใหม่ ปีนี้เนี่ยทำให้ผู้โดยสารมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็หนุนผลประกอบการนะคะ ลอง เอ วี เอ็ม สิบหก ที่ ห้าจุดห้าสอง นะคะ เป้าหมายทำกำไร ห้าจุดแปดศูนย์ แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด ห้าจุดสี่หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ